สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสุดรวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมมาลงเลขเด่นล่างแบบ3ตัวนะครับ2สูตรเดินมาทั้ง2สูตรก็ประมาณ30งวดนะครับ ไปเป็นแนวทางพิจารณาเพื่อไปชนกับสูตรอื่นๆก็ได้นะครับหรือสูตรที่ว่าผมเคยลงไปแล้วนะครับ เทียบดูนะครับ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนเล่นการพนัน มาเริ่มดูเลยนะ เริ่มจากสูตรที่1เลยนะครับ เดินมาก็ต้องส่งสูตรก็ประมาณ30งวดนะครับระยะใกล้เคียงกันนะครับจับชนกันดู สูตรที่1ใช้หลักแสน1ครั้งหลักพัน2ครั้ง หลักสิบท้าย2ตัว1ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว2ครั้งหลักหน่วยหน้าที่1 6ครั้งหลักร้อยหน้าที่2 3ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 4ครั้ง หลักหน่วยท้ายที่2 1ครั้งบวก8ค่าคงที่ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งได้บวกไว้ข้างบนแล้วนะ2กับ0ได้2 2 6ได้8 8กับ0ได้8 8กับ0ได้8 8กับ1ได้9 9กับ8ได้7 7บวก8 7บวก0ได้7 7บวก8ได้5นะ5บวก2ได้7 7บวก5ได้2นะครับ5 7 2ได้4 2ผลออกได้2นะครับ ถัดมา4 6 1นะครับผลออก3 1ได้1ถัดมา2 4 9ได้วันที่10นะครับออก8 9ได้9หลักหน่วย ถัดมา4 6 1นะครับออก2 1ได้1หลักหน่วยถัดมา7 9 4ออก4 6ได้4หลัก10วันที่ผ่านมานะครับวันที่27ได้0 2 7ออก3 2ได้2หลักหน่วย ดูสูตรที่2เลยเนาะ สูตรที่2ใช้หลักพัน1ครั้งหลักสิบ5ครั้งหลักหน่วย2ครั้งหลักสิบท้าย2ตัว4ครั้ง หลักหน่วยหน้าที่1 1ครั้งหลักสิบหน้าที่2 3ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 1ครั้งบวก5ค่าคงที่นะครับ5บวก5ได้0 0บวก4ได้4 4บวก8ได้2 2บวก2ได้4 4กับ7ได้1 1กับ0ได้1 1กับ5ได้6นะ ได้6 6บวก4ตัวแรกครับได้0 0บวก2ได้2 6 0 2ผลออก4 2ได้2หลักหน่วยนะ ถัดมาได้9 3 5ผลออก3 1ได้3หลัก10ถัดมาได้2 6 8ผลออก8 9ได้8หลัก10จากนั้นได้8 2 4ผลออก2 1ได้2หลัก10นะครับ วันที่ผ่านมานะวันที่31ได้2 6 8ผลออก3 2นะ2กัน มาดูตัวชนนะครับว่าวันนี้ชนเลขอะไรทั้ง2สูตรนะ ดูกันเลย 5บวกอะไรนะครับ7บวก4ได้1 1บวก3ได้4 4บวก4ได้8 8บวก0ได้8 8บวก7ได้5บวก8ได้3 3บวก9ได้2 2บวก8ได้0นะครับ อีกรอบนะ7 4ได้1 1กับ3ได้4 4กับ4ได้8 8กับ0ได้8 8 7ได้5กับ8ได้3 3บวก9ได้7 7กับ8ได้5เอามาอีกรอบอีก ตกลงมัน5หรือ0กันแน่7กับ4ได้1 1กับ3ได้4 4กับ4ได้8 8กับ0ได้8 8กับ7ได้5 5กับ8ได้3 3กับ9ได้2 2กับ8ได้0นะครับ0บวก2ได้2 2บวก5ได้7ได้0 2 7ตัวเลขเดิม ต่อมาสูตรที่2นะครับ7บวก0ได้7 7บวก6ได้3 3บวก2ได้5 5บวก5ได้0 5กับ6ได้1 1กับ7ได้8 8 9ได้7 7กับ5ได้2ได้2นะครับอีกรอบหนึ่ง2กับ0ได้2 2กับ6ได้8 8กับ2ได้0 5กับ6ได้1 1กับ7ได้8 8กับ9ได้7 7กับ5ได้2นะครับ2กับ4ได้6นะครับ6บวก2ก็คือได้8ที่2 6 8อ่ะตัวเดิมอีกละทั้ง2สูตรเลย นี่ก็ตัวเดิม อันนี้ก็ได้ตัวเดิม เดี๋ยวมาดูตัวชนกันหน่อย ทั้งสองสูตรชนกันเลขตัวเดียวนะครับเลข2ถ้าต้องสูตรถ้าต้องสองสูตรเดินนะครับแต่ก็คือเลข2ไม่เดินนะครับเราก็มาจับคู่เป็นคู่โต๊ดได้เลยนะครับ ก็คือก็มี0กับ7นี่ไม่ชนนะ0 7กับ6 8ก็ได้คู่ก็คือ0 6 0 8 7 6แล้วก็7 8ในกรณีที่เลขตัวชนไม่ออกนะครับ ก็คือ ถ้า2 2สูตรเดินก็เอาไปเทียบชนดูนะครับสูตรอื่นนะครับ ให้เป็นแนวทางไว้พิจารณาเพิ่มเติมนะครับก็ มีหลายสูตรที่ลงไปให้แล้วครับไปเทียบดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ